ทำไมฝั่งนู้นเขาไม่เลือกตัวสักที
เออ
ธรรมดาปกติอ่ะถ้าสมมติว่าเลือกกันพร้อมแล้วทั้งสองฝั่งอ่ะเขามันจะไปเลยใช่ไหม
มันมันจะมัน
ใช่ครับใช่
อ่า
มันจะกลายเป็นนับสิบวิเลย
timer มันจะสิบเลย
อืม
อ๋อ
เนี่ย
แต่นี่มันปล่อยเวลาค่อยๆล่วงเลยลงมาเลยนะแบบฟืดฟืด
หรือเปล่าวะ ฆาตกรนี่ไงกด
หรือไม่ก็แบบอาจจะมีสักคนหนึ่งมีมีสักคนหนึ่งลืมกดอะไรอย่างเงี้ยเรียก
วอตัวไว้อะ
เออ
ตัวเสร็จแล้วลืมกดต่อ
เอ
ใช่เล
อ้าว
า
ย
นี่ไง
เจอกวิน
อีกแล้วเหรอ
เอาแล
สม้ใจฉัน
ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะแต่ว่าพอไปเจอรอบนี้เขาเปลี่ยนอ่ะ
เลย
เออเหมือนจะลูคาริโอคนนี้ไม่เคยเจอมาก่อนนะแบบว่า
เอ้ย เออ
เอลเดอร์ไง
เขาเปลี่ยนสมาชิกทีม
เอาเรื่องลูคาริโอคนเดิมคนเดิมเขาแค่ไม่มีไม่มีมิยุกิเอ็กแล้วก็เป็นเกลเดอร์มาแทน
อ๋อ
เออใช่มิยุกิหาย
อันที่อันที่เราอันที่เราสนใจอ่ะคือแม่งเล่นแฮปปี้นัทบิวเดียวกับกูเลย
ใช่
แล้วก็เห็นนะ smoke slow smoke slow smoke slow smoke
อืม
สโมกสองเอาทำอะไรวะหรือว่าเป็นสโมกสโมกสามอ่ะ
อืม เขา สโมกสามเลย
เออ smoke สาม
What the fuck
อ่ะรอดูว่ามันจะเป็นยังไง
อาจจะเป็นแผนใหม่เป็น
ไม่รู้อ่ะ
comp ใหม่เป็น comp ใหม่สายโหดอาจจะ
ไม่ออกเลยว่ะ
slow เราอยู่ใน rapid spin ยาวๆไงคุณบุ๊ท
อืม
อ่ะ
แต่รอบนี้ผมก็เปลี่ยนกันนะเพราะว่าเขาก็ไม่เคยเจอบานะผมเหมือนกันนะ
โอ้ยเขาเขาเขาไม่เคยเจอคอมนี้เรา
ข้ามเอปอมไหมข้ามไหม
ไม่ข้ามไม่ข้ามเราเร็วเราเร็ว
เฮ้ยเขาเปลี่ยนปากผมว่าวะดูคาริโอไม่ไม่มั้ง
ใช่ป่า ทำไม
โอ้
ใช่
เขาไม่ได้ป่านะ
ว้าวว้าวว้าว
ต้องเป็นต่ออยู่แล้วอะ
ว้าว
อ่ะมันมันมันไปแย่งเอปอมตัวบนเรา
อืม
แล้วเราก็แย่งเอปอมตัวนี้ยังไง
รอบก่อน ที่เจอกันแล้วก็เล่นอะไรเล่นทุก
ถอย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  ถอยไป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 รีเลือดรีเลือดรีเลือดดูเลือดด้วย
ดูอยู่ดูอยู่
เออ
กวินไม่ออกมาช่วยตอนเลเวลสี่ว่ะ
เฮ้ย รีบขนาดนั้นเลยเหรอ
ถอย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 มีมีสี่ตัว
หรือว่าเขาอยากดังวะ เอาละอีกสิบวิครับ
เก็บหมดแล้วครับคาบูเนะฝั่งนู้นตายหมดแล้ว ผมเพิ่งเลเวลสามเองอะ
อ่าพึ่ง พึ่ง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 
อ่าพึ่งครับมาฮะ
ปูปูจะไปอย่าไปเอาพึ่งมาพึ่ง
ยังไม่ไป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 สองวิสองวิ
โอเค
โอเคผมได้สองตัวครับ
อืม
ได้ปะ
ดีถ้าเขาไม่กดสโมกใส่ผมเนี่ย อ้าวลูซี่ตาย
ไม่เป็นไรไม่เขาเขาไม่มีเจ็กอย่าลืมอย่าลืมเขาไม่มีเจ็กเขามีสโล
โอ้ยผมตาย
ไอ้ชายผมผมผิดกดผิดด้าน
โอ้ย
คุณบูธ
ได้
ไม่ไม่ไปพุ่งขึ้นเฉยเมื่อกี้กดอนาล็อกแชร์มันเมื่อกี้เหมือนแม่งทิศทางไม่ไม่ล็อกให้
เชี่ยเอ้ยฮาปินะจะตายในป่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราฆ่ามันได้คนหนึ่ง ตั้งละ
เลนบนก็ไม่ได้ถือว่าแพ้
อ่าผมเร็วห้าแล้ว
เราเราแค่เอาตรงนะเราเราแค่แลกกับมันเว้ยแล้วก็เราได้ป่ามันขึ้นมาด้วย
อืม
คือป่ามันขึ้นมาแบบไม่ได้ทำอะไรอะเราลงไปข้างล่างนะ
อ่าโอเค
เขา เอ่อตอนนี้ปูคูลิน เขา sleep ไปแล้วนะ
slow แล้วด้วย
เออเมื่อกี้เขา
คืออะไรอ่ะ
slow ทำไมวะอันเมื่อกี้เนี่ย
slow
ทำไมเขาเล่นแปลกๆคือผม
น่ารักว่ะ
เฮ้ยชุบ
คาใจแหละสามพันแล้วอ่ะ
เอ้ยแต่ไม่แน่นะเขาอาจจะมา slow ตอนนั่นแหละอย่างที่บอกอะ rapid spin ก็ได้ต้องไปวัดตรงนั้นหรือ
อ๋อ
เนี่ย
เปล่า
อ๋ออ๋อเก็ต
คือเขา มันก็พุ่งมาทำท่าเหมือนจะดังไม่มีแต้ม
สุดยอดคาถานินจา
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยมันมันโถมขึ้นข้างบนว่ะแสดงว่าตรงนี้เราได้
หนึ่งสอง
ลงไปเลยลงไปเลย เอ่อ ผมฆ่ากบมันได้แต่ผมก็โดนมันสองหนึ่งทีหลัง
อ่าอ่า
ยี่สิบหกครับ เหลือสิบสามครับตอนนี้อ้าวแตก
เละ
แตก
เข้าเลยฮะ
เข้าเลยเข้าเลยสู้เลยสู้เลยสู้เลย
ข้างหลังมีคู
โอเคเขาลงมา
ไป
ข้างหลังมีลูคาริโอกับเต่าครับ
ปู่ระวังข้างหลังปู่ระวังข้างหลัง
เต่าเพิ่มเหรอ
เต่าเซิร์ฟครับเต่าเซิร์ฟ
ต่อเซิร์ฟต่อเซิร์ฟ ปู่อย่าวิ่งทันปู่อย่าวิ่งทัน
ผมผมอีเจกผมอีเจกผมผมมองเห็นพอดีเมื่อกี้ ชัด
เอาเลยวะ
ปล่อยปล่อยคุณมาเลยก็ได้ไม่เป็นไรไม่รอดไม่รอดไม่รอด
ถอยถอยถอยปั๊มตายปั๊มตายถอยเลยถอยเลยถอยเลยไม่ save ไม่ save ไม่ save กลับมา
เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ย
ลังเลลังเลไปนิดนึงปู่เมื่อกี้
อืมใช่ ไม่น่าเลย
เอาที่เต่าครับเรียบร้อยครับ
ไอ้เหี้ยตายอย่างไว
โอ เอ็มจี
กัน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 เขามีนั่นไงเขามีไอ้ฟอกกี้เทลเหมือนเรา
อ๋อฟุ อ่าฟอปี้ใช่ไหม
เราอย่าเข้าไปอยู่ด้วยกันนะโดนอันตินะ
คนเซิร์ฟเราออกมาเว้ย
เอ้าเฮียเต่ายังไม่มีอันตินี่หว่า
อ่ะถ้าไม่มีอะไรผมกลับป่านะหรือหรือว่าไง
ครับกลับเลยกลับเลยครับกลับเลยกลับ
กลับเลยกลับเลย
โอเค
เลยครับกลับเลยครับเสียเดี๋ยวตรงนี้สามคนน่าจะอยู่
พอยไม่เสียใช่ไหมครับ
ไม่เสียครับไม่เสียโดนไป
ไม่เสียเสียนั่นน่ะ
โอเคโอเคโอเค
โดนไปสี่สิบเอ็ดครับ ยิงเขาจุกเส้น
มันขึ้นข้างบนแล้วนะไม้
จ้ะ
โอเคมันลงมาแล้ว
ไอ้อยู่นี่
มันลงหรือมันขึ้นหรือว่าเราควรจะขึ้น
โอ้โห
มันมันยิงยิงยักษ์กับเราเรากำลังขึ้นไปข้างบน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างช่างมันช่างมัน
เอาล่างแตกว่ะ
สามแตกไหมวะไม่แตก เออเป็นคาแม็กแล้วนะครับ
คือผมตาย
เขาเขาเป็นคาแม็กแล้วนะ
โอ้
ตาย
ลูคาริโอ
เขากำลังขึ้นไปทั้งสามตัวเลยนะครับ
ตัว damage นี้
ครับ
แต่ผมได้พึ่งกองนี้นะ
อืมติดติดอันติใครวะ
โอ้ อันติคาแม็ก
ไม่ไม่เมื่อกี้มันตัวมันไม่ขยับอ่ะ
อืด
โอ้โหรถท่วมเลย
โดนเท่าไหร่เนี่ยครับ
น่าจะ สี่สิบกว่าๆปะ
โดนไปสามสิบหกไปสามสิบสี่สามสิบสี่ แต่แต่แต่พอยต์บนทะลุเท่าไหร่เราไม่ได้ดูอะเมื่อกี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น่าจะแตกแล้วนะข้างล่างอ่ะ
อืมแล้วทำไมเราเราสีเราเหมือน
ไม่แตกไม่แตกไม่แตก
สีเรานำเหรอ
ไม่แตกโอเค เอาปุกลินปุกลิน สวย เรามีอันติ
อันติอันติอันติผมว่าโดนอันติ
อันติอันติเตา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 หมดแล้วหมดแล้วมีอะไรแล้วโอเคเตาตาย
ตายครับ
โอเคมาเตรียมเลย
สามหนึ่งศูนย์ครับ
ต่อล่าง
เตาเราไล่ต่อเราไล่ต่อเราไล่ต่อ
เบิร์ดเลยครับเบิร์ด
เฮ้ย
เอาเอาเอาเต่าเอาเต่าเอาเต่าตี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 เต่า
หรือหรือข้างหลังข้างหลังไม่มี
อ๋อไอเชียกลับมาเฉยเลย
โอเคขอโทษนะ กูไม่อยากให้ปั้นตาย
ไม่ไม่ถึงเวลากู
ตีเต่าไปตีเต่าไปตีเต่าไปกูไม่อยู่กูไม่อยู่
โอ้ย
บูนแม่ง skill cooldown
ผ่านมาเนี่ย
โอเค
นานเลยเกิน
กูดาวอยู่สิบวิเลยนะ
ไปไปไป
เออ
โอเค
เขาเซิร์ฟเข้ามาครับ
กดเข้ามากดเข้ามาข้างหลัง
เห็นอยู่เห็นอยู่
หน่อไม้หน่อไม้เดี๋ยวมาช่วยมาช่วยแล้วหน่อไม้เอาเอาไป
ตบเลยตบเลยตบเลย
โอเค
อีเนิร์ด
เหลือ
โอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไป
ต่อตัวเดียว
เลือดเลือดเยอะจัง
ตายครับ
ตายแล้วนะครับอีเนิร์ด
โอเคคุณที่แม่ต่อ โอเคสวยนี่
ไปขึ้นไปขึ้นไป
อันตีเหรอ
โอเคคุณมีนติ
โอ้นี่แหละอันอันติแบบอันอันติแบบไม่มีไม่มีอิมแพคอะไรโอ้ย
โอ้โหไปมาละ
เออ เอ้ยโอ้โหทำไมเมื่อกี้มันแรงจังวะ
แรงนี่ครับยัง
เชี่ย เขาเลเวลห่างกับผม
โอเคได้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 
ดีดีดีเออเออฉีก
เข้ามา
ข้าง
กูแม่งดี
อย่างนี้ไปโอเค
บนข้างบนโลตอมเข้านะครับเดี๋ยวผมโดดเดี๋ยวผมโดดไปกันเดี๋ยวผมโดดไปกันโลตอม
ดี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  เอาไป มา มามันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมโดดไปละไปเอาโลตอมก่อน
ฆ่ามัน ไป
ครับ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 ไปกันครับ
เฮ้ยเฮ้ยพอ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 
เอามาเคียเอ้ยไม่ทันอีก
ทำเลยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไม่ทันอ่ะ เหลือยี่สิบนะครับข้างบน
แต่แต่ไฟเมื่อกี้นี่คือเรา comeback เรื่องเลเวลเลยนะ
อืม
อือฮึ แต่ป้อมมันมันไม่ comeback ป่าวะตอนเนี้ย
ป้อมเหมือนเราก็ยัง
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เราโดนไปยี่สิบแล้วก็แล้วก็นั่งของยูพายอีกรอบนะ
เราเราน่าจะตามอยู่ประมาณห้าหกสิบอะไม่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 ใช่ไม่ใช่ตัวเลขที่ต้องห่วงขนาดนั้น
เราเราเราไม่มีตีนะ
ถอยถอยดีกว่าครับเขาเขาอยู่ครบนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเรา เราขอแยกตัวไปเก็บมาตีก่อนแป๊บนึงเราเราต้องการมาตีมากมาก
ถอยมาถอยมาถอยมา
ข้างบนป้อมป้อมบนปล่อยไว้เลยก็ได้มันมีสองทับแปดสิบอะเอาเอาไว้ดังตอนคูณสองก็ได้
โอเค
อือฮึ
อืม
โอเคไฟไฟไฟนี่พร้อมเรามีเรามีเดี๋ยวได้เดี๋ยว
ตอนนี้
ยี่สิบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราไม่มีนะ
สามวิ
เดี๋ยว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 นี่ไฟไฟเนี่ยไม่ไม่ควรใช้อันตินะ
เราไม่มีนะ
อืม
ไม่ใช้ไม่ใช้จะใช้ thunder จะใช้ thunder
เออเออเออเพราะทีมควีนเนี่ยเป็นทีมที่ชอบเป็นเป็นเป็นทีมที่
ต้องไปของทันเดอร์
เออจะชอบผสมทันเดอร์จาก ที่หลายๆครั้งที่ผ่านมา
เฮ้ยแต่ถ้าเกิดว่าคุณลินตายฟรีเนี่ย
contact contact contact
รอนะคนนี้คนนี้อยู่คนเดียวอยู่คนเดียว
สี่ห้าสี่ห้าสี่ห้า
อยู่คนเดียว
โอเค
ต่อเกิดเราเบิร์ดก็ทันใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ
เบอร์ทัน
ทัน
อ่า
ทัน
ไปลุยครับ
โอเคเอาเบิร์ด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 เอาเลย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 
เบิร์ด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 เลยเบิร์ดเลยเบิร์ดเลย มันมันมันลุมเราตัวเดียว
กวินกวินมันไม่ตีเต่าหรอกมันมันรอทันเดอร์
อืม
เหมือนรอบนั้นใช่ไหม
เออ
ยังไงมันอยู่นี่มันมันมันจะเซิร์ฟหลอกเว้ยมันแสดงว่ามันจะรัดหลอก
โอ้ยเสียดีเสียฟรีเลย
เฮ้ยมัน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 เอามันเอามันเอามันเอา
ไม่โดนไม่โดน
มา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 
อ่ะเราติเอาขวาตีไม่ออกอันติ
กดไป
เออ
ตายก็ตายก็ตาย
อันติพอดีไอ้น่ะ โอ้ my god
ปุกลินปุกลินปุกลินจะตายแล้ว
อุ้ยมึงมึงวิ่งวิ่งวิ่งออกจากกูอะ
กูตาย
เดี๋ยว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 เรากลับมาเดี๋ยวเรากลับมา
เราอยู่สองคนกันไม่ไหวอะ
กูตายก่อนไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
โอเคโอเคเจนนี่กลับไปได้เลย
อ่ะเราเรากลับมาไฟเลือดเต็มแล้ว
โอเคโอเค มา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 หลับแล้วหลับแล้วหลับแล้วมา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 แฮปปี้เน็ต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 
นายเรา
สักตัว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 โอเคสวย
ที่แบบตายไอ้ตาย
ลงไหมถอย
กูแม่งปิดไม่ได้เลยว่ะ
โอ
ช้นนี่ชนนี่ไปหรือ
เออเลือดคือแบบเลือดมันเยอะมาก
ได้เดี๋ยวไปรีเลือดเดี๋ยวไปรีเลือดแป๊บนึง
หรือใครก็ได้ไปดังบนก็ได้เออไปไปดังบนเติมเลือดนิดนึง
ลืมอีกแล้ว
ได้
ได้
โอเคครับ
เอ่อหกสิบสองเกินไปหกสิบ
ได้ ด้วยได้ด้วยได้ด้วย
โอเคได้อยู่
เกินไปหกสิบนะครับ
โอเคครับ
พี่ดัด
ได้ได้ได้จับจับกันจับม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 ัน
มาสิมาสิกบมาจากข้างบน
ลูกใครอยู่กับเรา
อืม
ชิบหายเทปนะอย่าอย่าอย่าตีอย่าตีอย่าตีไข่กู
ไปไปไปทั้งไปอะไรทั้งอย่างเลยไหมคือตอนนี้คือแต้มมันตามเร็วๆเลย
ไปดังไปดังสักคนหนึ่ง
ตายสอง
หน่อไม้
อยู่กับเราสองตัว
เอาละ เอาละงั้นงั้นเราไปล้างล่าง
ไปทางล่างไปทางล่าง
ยี่สิบหกวิตีไปก็ไม่ทันครับ
ใครใครใครก็ได้ไปมีมีคนไปกันล่างไหม
ดีดีดีร้อยแต้มร้อยแต้มร้อยแต้มสวยสวยสวย เยี่ยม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 กลับเลยกลับเลย
เจ็ด
กลับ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  กันฐานกันฐานเออ
เอาว่ายังเดือดอันนี้เดือดจริง
เฮ้ยถอยหน่อยถอยแกวด
สวย
โอ้ย
กูว่าเราได้ว่ะกูว่าเราได้
โอ้
ชนะชนะชนะ
น่าจะน่าจะชนะ
สุดยอดโอ้โห
สุดยอดโอ้ย
โอ้เด็ก
ยังเดือดยังเดือดจริงๆ
ไอ้แค่ชินนี่กูคอว่ะเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โห
คุณขอคือเรื่องอะไร
สุดยอดสุดยอด
ตอนตอนตอนที่ตัดสินใจไปนั่งตอนนั้นเลยอ่ะเพราะเมื่อกี้นี่กูลังเลอยู่ว่าจะขึ้นดีหรือจะสู้ต่อดี
โอ้โห
กูก็ลังเล
สุดยอด
เออ
เอ
กูคอกูคอเนี่ย
้ยโอเคโอ้โหเดือดมากเดือดมากเชื่อ
เล่นดีเล่นดีทุกคนเล่นดีเล่นดี
เล่นดีเล่นดีเล่นดี
คนเล่นดี
ตอนเนี้ยไอ้ชุดนี้มันเลือดเลือดสมองจะแตกแล้ว
<laughs> โอเค
เจอเมื่อกี้เนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ยยังยังเดือดยังเดือด
กูกลัวปั้นตายสุดแล้ว
สุดยอดเลยโอ้ตอนนายหนีเรานายหนีไปไกลอะเสียดายอันติ
เออจริงจริงไม่
ปั้นมากเลยอะ
เมื่อกี้ไม่ไม่ต้องกลัวก็ได้เว้ยเพราะว่ากูกูมีอันตีอยู่ไงกูรอเข้ามึงรอเข้าชนนี่อยู่
เออ เออ
ปล่อยเลือกกูเท่านั้นกูยังกลัวเลย จะรอดไหมเนี่ย
คือเมื่อกี้ตอนแรกอ่ะเราเราเราอยากให้ชนนี่อ่ะ
โอเค
คือคือเราลังเลว่าเราจะบอกชนนี่กลับไปกลับวาร์ปกลับไปหรือชนนี่อ่ะเดินไปดังเพื่อเอาเลือดดี
เออ
อืม
แต่ตอนหลังคุณปุ๊ไปดังหกหกแล้วก็โอเค
เออ โอเค อ่า
เอ้ยเมื่อกี้
เอาละ โอ้โหอย่าง
โอเค